คุณผู้ชมค่ะไปดูภาพบรรยากาศของมหกรรมดาราศาสตร์กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติมีการจัดงานมหกรรมดาราศาสตร์ NARIT Astrofest 2021 เป็นการเสริมสร้างทักษะแก่เยาวชนค่ะ ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานค่ะเปิดงานมหกรรมดาราศาสตร์ NARIT Astrofest 2021 และนิทรรศการชุดใหม่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช.เชียงใหม่โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระจายโอกาสด้านการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะเยาวชนค่ะที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาประเทศรวมทั้งเป็นสถานที่สร้างความสุขความสนุกสนานกับผู้ที่มาใช้บริการได้อย่างดีค่ะ
นิทรรศการนะครับแบ่งออกเป็น 5 โซนครับประกอบด้วยโซนอาชีพแห่งอนาคต โซนเปิดโลกชีวการแพทย์ โซนฐานปฏิบัติการจัดการภัยพิบัติ โซนการบินและอวกาศ และโซนกิจกรรมวิทยาศาสตร์แสนสนุก ที่จะเสริมสร้างทักษะและแรงบันดาลใจ ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะครับอยู่ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่